เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
คุณ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเปลี่ยน
นี่
ขุนยาไอ้น้อง อันนั้นไม่ได้มั่งก็
นี่ยายังนี่
ยาย
น้ำมักแหละ
อันผ้า
น้ำมัน
เออไปก้าวเพิ่มเลย
ใส่น้อยเติมน้ำเลย
เจิมน้ำเจิมเขาควางกา
ผ้านี้เช็ดตัวลืมบอกแม่แยกแล้ว
เอออันนี้มันอันเจ็ดประมันอันนั้นมันเจ็ด
ตรงนี้เขา อืม
นี่มันเจ็ดพุง นี่อันเจ็ดตัวหอยหลังหนาเจ็ดตัว
ฮะ
ตัวที่เก้า
เจ็ดแล้วดู เจ็ดแล้วนี่เนาะ เย็นเลยเย็นหมดเลย
อืมหอยนางทุกวันเดียว
อย่าไปอย่าไป เอ็นเอ็น
เฉียงก็มา เก้าเฉียงอีกเก้าปุ๊บ
เสื้อใหม่นะ
ปุ่นสูงขึ้นไปขึ้นที่ป่า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ่ายด้วย
ถ่ายไม่เป็น
แม่ถ่ายต้องบ้าชูหนูมันจะเดี๋ยวไปได้ไหมจะเดี๋ยวไป
เก้า ได้เหรอนะ ไม่หัวติดนี่
เดี๋ยว ออกแล้ว
จะเอาอะไรเนี่ยลืม
เอาแกมเดี๋ยวก่อนเนี่ยกันเจ้ะ เอาบิดบิดให้น้องบิดให้น้อง เดี๋ยวเจ็บหลังก่อน
อ๋อ